สวัสดี Hunter ทุกคนนะครับ ก็ขออภัยที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยเกือบจะ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ เพราะผมเอาเวลาส่วนหนึ่งไปเที่ยวพักผ่อนบ้างเนาะก็คือตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาจนถึงวันปัจจุบันคือวันจันทร์นะเพิ่งจะกลับมานะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปไลฟ์สดกันเลยนะครับแม้ว่าไลฟ์สดนี้จะผ่านมาแล้วเกือบสัปดาห์เช่นกันและแน่นอนสัปดาห์นี้เป็นอัปเดตนะครับแต่ผมจะสรุปให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับอัปเดตที่จะมาถึงมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะโอเคสำหรับอัปเดตผมก็เรียงไปให้แล้วนะครับอย่างแรกเลยตัวละครประจำเดือนนี้จะเป็นในส่วนของ CHRISTOPHER REED นะครับซึ่งหลังจากนี้เกมจะมีการมีระบบที่ Overload เข้ามาเดี๋ยวอธิบายภายหลังนะครับก็ Overload ตัวนี้ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะทำได้เลยนะครับตามที่ผมอ่านคอนเซปต์ดูเหมือนจะมีบางตัวเท่านั้นที่ทำได้คือหมายความว่าจะต้องเป็นตัวละครตัวใหม่เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถทำได้เช่นกรณีของ CHRISTOPHER REED อาจจะเป็นตัวแรกของเกมที่สามารถทำระบบ Overload ได้แล้วก็อาจจะเป็น e g r e e d เป็นตัวอะไรต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือสำหรับ Christopher นะส่วนอันนี้จะเป็นในส่วนของลักษณะ skill แล้วก็ในส่วน Overload นะครับจะเป็นระยะเวลาทั้งหมด สิบห้า วินาทีนะครับเดี๋ยวอธิบายภายหลังเนาะต่อไปจะเป็นในส่วนของขยาย Hidden Story Chapter นะครับก็จะขยายให้เท่ากับของฝั่งพี่ซองอันนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานนะครับมันจะอัปเดตหลังจากพี่ซองมา หนึ่ง เดือนนะครับต่อไปเป็นอาวุธใหม่ก็คือดาบลวงตานะครับก็ตามชื่อ Illusion Blade นะครับซึ่งอันนี้คล้ายๆกับดาบคาตานะที่สามารถตัดมิติได้ของเวอร์จิลนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่านี้จะเป็นอาวุธกิลแบบที่เขาล่ำลือกันหรือจะเป็นในส่วนของอาวุธเปิดนะครับอันนี้เราต้องรอดูกันอีกทีนึงนะว่าจะเป็นในลักษณะแบบไหนแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบเปิดนะครับคงจะไม่ใช่แบบกิลหรอกมั้งถ้าแบบกิลผมมองว่ามันต้องเก็บเหรียญใหม่นะครับมันเป็นข้อเสียซะมากกว่านะส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของการขยายคลาสนะครับแน่นอนว่าตอนนี้หลายๆคนเริ่มจะชนคลาสระดับแบบ เก้าสิบ กันแล้วหลายคนที่เป็นสุลต่านเขาชนกันไปแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ชนนะส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยผมอยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับแต่ว่าถ้าผมมีเวลาดันค่าพลังผมคาดว่าผมน่าจะสามารถขึ้น แปดสิบเก้า ได้อยู่นะครับแต่ เก้าสิบ ไม่น่าจะไหวนะส่วนต่อไปก็แน่นอนหลังจากที่มีในส่วนของลูกลานใหม่เข้ามาก็คือบันแทรเดือนที่จะอัปเดตต่อไปนี้หรือสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีการเพิ่มในส่วนของโหมดยากมากหรือการทดสอบมาซึ่งอันนี้เหมือนจะมีเพียงแค่ ห้า ระดับนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมี สิบ นะซึ่งระดับ ห้า เนี่ยก็ค่าพลังจะเทียบเท่ากับตอนที่เราแข่งเลยแต่แค่ว่าตอนที่เราแข่งอ่ะมันมีพรช่วยให้เราเล่นผ่านง่ายขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เราจะไม่มีพรแล้วนะคือเราจะต้องวัดด้วยพลังตัวเองล้วนๆนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของระบบ Overload Overload เนี่ยจะมี stack เก็บอยู่ตรงนี้นะครับก็มันจะเรียงตามธาตุถ้าเป็นธาตุลมก็เป็นสีเขียวถ้าเป็นแสงก็เป็นสีเหลืองนะครับก็เก็บเรื่อยๆเลยเนาะหลังจากนั้นพอเก็บครบร้อยเปอร์เซ็นต์เสร็จปั๊บมันจะขึ้นเอฟเฟกต์วินาทีตรงนี้นะครับซึ่ง Overload หนึ่งครั้งจะมีระยะเวลาอยู่ที่ สิบห้า วินาทีนะครับนี่คือระบบ Overload นะส่วนต่อไปเป็นการแจ้งปรับในส่วนของคลาสตัวละครนะครับก็จะแบ่งเป็นสามสายคือ Striker Breaker แล้วก็ Support นะครับอันนี้ผมถือว่าโอเคปรับมาใหม่ก็ถือว่าดีขึ้นนะต่อไปคือ Hunter Collab หรือการเล่นหลายคนนะครับซึ่งอันนี้มันจะเป็นการอัพขั้นนะผมคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของโหมดออนไลน์นะครับน่าจะทำให้เราเนี่ยมี damage ได้สูงขึ้นนะส่วนต่อไปก็คือจะมีการปรับในส่วนของ Shadow Guard หรือว่าในส่วนของเงาผู้พิทักษ์นะครับให้สามารถใช้งานได้ดียิ่งขึ้นเพิ่มในส่วนของ ชั้นหอสมุดนะครับที่ยากขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าคนเสียที่เขาเล่นกันน่ะเขาเล่นกันเพียงเพราะว่ารับของรางวัลไม่ได้เล่นเพราะความท้าทายนะครับก็มีการปรับในส่วนของรางวัลให้ดีขึ้นนะส่วนต่อไปก็จะมีในส่วนของห้องสมุด Impact U นะครับก็จะมี skin มาให้ฟรีนะส่วนต่อไปก็จะเป็นการปรับปรุงนิดหน่อยนะครับก็คือตั๋ว custom จากตอนแรกที่มันมีอยู่สี่ช่องตอนนี้จะเหลือแค่สามช่องนะครับหมายความว่าจะช่วยลดโอกาสการหลุด rate ให้คุณ แล้วก็จะมีในส่วนของการทดสอบนะครับหรือคุณอยากจะแบนอาวุธไหนในการแข่งขันเวลานะผมแปลไม่ผิดนะครับส่วนต่อไปก็คือจะมีการซื้อ skin ย้อนหลังได้แต่นี้จะเป็นระยะเวลาคือหนึ่งอัปเดตนะครับคุณสามารถซื้อ skin ย้อนหลังที่เป็น skin pass ประจำเดือนต่างๆที่คุณพลาดได้นะครับฉะนั้นนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองสำหรับใครที่พลาด skin ในส่วนของพี่ซองชุดว่ายน้ำนะครับ อ่ะอันนี้ก็มีประมาณนี้นะส่วนต่อไปเราจะมาดูกันที่คามิชนะครับก็สลับคามิชจะเป็นการเล่นแบบหลายคนแต่ตอนแรกที่เราเล่นเป็นพี่ซองตอนนี้เราต้องคุมเป็น hunter นะครับอันนี้ก็จะเป็นการวัด damage กันเหมือนเดิมโดยที่เน้นเอา hunter ลงไปเล่นนะครับก็มันจะมีธาตุอยู่สี่ธาตุคือไฟน้ำแสงมืดนะครับหมายความว่าลมจะไม่สามารถใช้งานได้นะอันนี้ก็ถือว่านิดหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับคามิชก็เป็นรูปแบบการเล่นของ hunter รูปแบบหลายคนเนาะส่วนต่อไปจะเป็นระบบ พี วี พี นะครับแต่ พี วี พี ตัวนี้คาดว่าจะมาภายในเดือนหนึ่งนะครับต่อไปจะเป็น Holiday Costume ก็จะมีของซอลินแล้วก็โทมัสออกมานะต่อไปก็เป็นในส่วนของของรางวัลตามเลเวลนะครับก็จะมีให้ตามนี้เลยอันนี้ก็ถือว่าเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับส่วนต่อไปจะเป็นกิจกรรม Holiday อันนี้ก็จะเป็น login สะสมแล้วก็รางวัลหลักก็มีพวกนี้เลยนะสามารถดูได้เลยนะครับต่อไปจะเป็นกิจกรรมสะสมแต้มคือ Hunter Class นะครับอันนี้คือคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากได้อะไรในรางวัลพวกนี้นะครับก็จะเป็น Hunter ทั้งสี่ตัวนี้ที่ผมคิดว่ามาจริงน่าจะมากกว่านี้นะครับต่อไปคืออาวุธก็พื้นฐานนะครับมีตัวก็ต้องมีอาวุธมานะส่วนต่อไปก็คือเป็นการ login นะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ให้เราแล้วคือเขาเลือกตั้งแต่วันที่สิบสองนะครับตอนนี้เป็นวันที่สิบห้าก็คือเขาแจกในส่วนของตัวกล่องตัวนี้นะครับก็ถ้าเรา login ในช่วงระยะเวลานี้ก็คือตั้งแต่ สิบสองถึงสิบแปด นะครับคุณก็จะมีโอกาสหรือได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในส่วนของของพวกนี้นะครับก็ถือว่าช่วยให้เราพัฒนาได้ไวขึ้นนะครับก็อย่าลืม login กันนะครับส่วนต่อไปจะเป็นตัวละครประจำเดือนมกราคมคือ อีกรีดนะครับจะเป็นหน้าตามานี้ส่วนธาตุคาดว่าจะเป็นธาตุมืดนะครับเป็นธาตุมืดที่สามารถทำในส่วนของเบรกได้ด้วยเป็นเบรกที่สามารถทำใน overload ได้นะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตารางอัปเดตตัวละคร ครึ่งปีหน้านะครับก็เดือนแรกจะเป็นอีกรีดเดือนสองไม่มีบอกนะครับว่าจะเป็นอะไรแต่เดือนสองเนี่ยจะเป็น story ใหม่แล้วก็จะเป็นในส่วนของลุกลานครั้งใหม่นะครับเดือนสามจะเป็นในส่วนของลองกิลของโกโตริวจินะครับเดือนสี่จะเป็นในส่วนของ Hunter ระดับชาติแอนโทนีนะครับบทไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ส่วนเดือน ห้า ก็จะเป็น story นะผมเกี่ยวกับโบนัสแล้วก็เกี่ยวกับช่วงที่ในส่วนของประธานโกกอนเนี่ยเสียชีวิตนะครับแล้วก็มีในส่วนของ Simulation Gate เนาะแล้วก็มีเงามาใหม่ช่วงเดือน สาม ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นการขยายพลังอีกครั้งหนึ่งส่วนเดือน หก ก็จะเป็นเดือนที่คนรอคอยนะครับ ก็คือ Hunter ระดับชาติ liu zhigang นะครับ จะมาในส่วนของเดือน หก แล้วก็มาพร้อมกับลูกร่างแสงสว่างครั้งใหม่ที่เป็นของจักรพรรดิร่างยักษ์ก็คือคนนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ liu zhigang นะฉะนั้นหมายความว่า liu zhigang มาก็คือกลางปีหน้าเลยนะครับสำหรับใครที่รอพี่หลิวอยู่ก็ไม่นานครับผมครึ่งปีหน้านะครับ อันนี้คือสำหรับอัปเดตคร่าวๆที่จะมาในอนาคตนะครับสรุปโดยรวมสำหรับไลฟ์สดรอบนี้นะครับก็เราได้เห็นแล้วว่าอัปเดตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนในส่วนของคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการมาใหม่ของระบบ Overload นะครับแล้วก็การมาของ Hunter ระดับชาติที่จะมาในปีหน้าถึง สอง คนเลยก็คือแอนโทนีแล้วก็ liu zhigang นะครับสำหรับใครที่รอพี่หลิวอยู่แล้วก็ตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าเขามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาจะมาในเดือน หก ของปีหน้านะครับคืออีกครึ่งปีให้หลังฉะนั้น ถ้าคุณรอได้คุณก็จะได้เล่นนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันนานเกินไปก็สามารถที่จะเก็บวัตถุดิบช่วงนี้เพื่อรอเปิดพี่หลิวได้นะครับแต่ระหว่างนั้นก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลง meta ระดับหนึ่งนะเพราะ หก เดือนหรือ ห้า เดือนหลังจากนี้ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง meta ไปตามธาตุอยู่แล้วซึ่งผมคิดว่าพี่หลิวก็คงจะไม่พ้นธาตุแสงอยู่ดีนะครับเผื่อๆจะเป็น damage ธาตุแสงตัวใหม่แทนโทมัสกับมิยอนด้วยเนาะก็ทุกคนสำหรับคลิปนี้มีมานี้เจอกันคลิปหน้านะครับ